มันต้องอายเดินนัดเอ้ยคุณ
ใครมา ไหน ฮะ ไหนพี่
ใครโทรหา
ฮะ คนไปรับโทรหาตอนไหน
<laughs> อารักโทรหาผู้เดียวบ่นี่น่ะเออ เออ <laughs> ได้อะไร โอ้ยเชื่อพงคักแต่เฮ้ย
โอ้ยปกติเพิ่นจะว่าอาบน้ำเบ๊ะ
เออ เออ
ฮะ ป้ารักโทรหา บ่ ไม่ได้โทรหา
ไม่ได้โทรหาอ้าวพอเลิศนั่นน่ะเสื้อผ้าบ่
ไหน
จะกลับกกอกมาเสื้อผ้าอันนี้น่ะ
ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำโอ้ยเพิ่นน่ะ
โอ้ ไหน
โอ้รักตัวหาก็เป็นเมยโอ้ย ใครนะเอ้าเทแล้วลูกใครนะโทรหาน่ะแม่เหรอ ใช่เหรอ
ว่าสิพาไป อันทอด
เฮ้ยเก็บเสื้อผ้าแล้ว เอ้า
จะไปกี่
บอกยายสิ
ฮะ
กลับแล้วนะ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกนะ เอาขึ้นไปด้วยนี่
ไป5 วัน
รักโทรหาเบ๊
หนูไม่ได้โทรเอง
แม่เหรอ บอกแม่โทรให้บอก แล้วคุยบอก คุยกับเบ๊อยู่บอก ให้เบ๊มารับบอก หน้า
ให้พี่จอยมารับตอนนี้เลย
เห็นไหมเพิ่งบอกเบ๊ ไม่ได้บอกเลยนะเนี่ยบุตี้ไปจะไปอาบน้ำเบ๊ไปอาบน้ำคนเราเนาะ
บอก เอ อ ยายบอกว่าเออใครโทรหาบอก เออจะไปเล่นสงกรานต์เหรอ แล้วพี่พลอย ไหนพี่พลอยเล่นลอยเลยตอนนี้ พี่พลอยบอกว่า ไปรับด้วยไหมรอตรงนี้นะ พี่พลอยบอก จะรอตรงนี้นะ ชื่อ
เบ๊แล้ว
แล้วเป็นไง
ตอนหนูไปซื้อของเล่นน่ะแล้วก็ มี คนสาดน้ำด้วย
มีอะไรนะ
มีคนสาดน้ำด้วย วันนู้นมันไม่ใช่วันนู้นมันไม่ใช่วันสงกรานต์
อ๋อ อ๋อเขาสาดก่อนเหรอยังไม่ถึงวันสงกรานต์กันสาดน้ำกันแล้วเหรอ เออเขาสาดใส่หนูเหรอ หนูก็เลยบอกว่ามันยังไม่ใช่วันสงกรานต์เหรอ <laughs> ไปนี่จะไปเล่นสงกรานต์ไหม แม่บอกว่าไง แม่บอกว่าไง ให้มินโทรหาแล้วบอกว่าไง โอ้ย เขาสาดน้ำแล้วเปียกไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็เล่นสงกรานต์อีกแล้ว เราดูนะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นตรงนี้นะนู่นใกล้จะถึงนู่น
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูเลยรอดู
มัน
อ๋อลุงนัดมารับไปเลี้ยงน้องลุงนัดบอกอ่ะ
อยากไปเล่นสงกรานต์
<laughs> ลุงนัดบอกว่าลุงนัดมารับต้องไปเลี้ยงน้องนะคะ <laughs> ชวนพี่พลอยมาเลี้ยงน้องสิ <laughs> ไหนชวนยาง
ฮะ
พี่อ้วนไปทางไหน
ไปทางไหน
ไปทางนู้นทางไหน
ไปทางนี้
ใช่เหรอ
แล้วก็
แล้วก็เลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายข้างไหนซ้าย
ตรง
รู้จักไหมแขนซ้ายแขนขวา ทางซ้ายทางนี้ นี่ทางซ้ายคือทางนี้ ทางด้านนั้นเป็นด้านขวาเลี้ยวซ้ายเหรอสวนยางยายน่ะสวนยางไปอ้วนน่ะ
นี่
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี่เหรอ เดี๋ยวนี่เหรอ
เลี้ยว ตรงนี้
เลี้ยวตรงนู้นมันบ่น่ะ
เลยมาเลยเหรอไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ที่ที่มันมีน้ำ
มีน้ำด้วยเหรอข้ามไปมีน้ำด้วยเหรอมีสะพานไหม
ใช่
โอ้แล้วมินไปนอนสวนยางเหรอลูก ไม่กลัวผีเหรอ ไม่กลัว มันมีผีไหม ไม่มีเหรอ มีแต่คนเหรอ <laughs> เอาแล้วมินทำยังไงล่ะ มินก็นอนเหรอเขาคนก็กอกเลยวะ แล้วยายล่ะ
ยายก็ไปกรีดยาง
ยายก็ไปกรีดยางอ๋อแล้วมินนอนคนเดียวเหรอ
นอนกับพ่อ
โอ้นอนกับโพะ โอ้เปลี่ยนกันกรีดบ่ยายกับโพะน่ะ เอาแถวนี้ให้โพะไปกรีดแถวนี้ให้เบ๊ะไปกรีดบ่ไปอ้วนกรีดแบบนี้บ่
เหมือน ให้ พกมันนอนด้วย
โอ้ให้โพะพักผ่อน แล้วเบ๊ะอ้วนไปกรีดยาง
ใช่
เออใช่ กี่วันแล้วไม่ได้เจอกันเนี่ยกี่วันแล้ว กี่วันแล้วนะ
10 วัน
10 วัน10 วันเราได้ไม่เจอเบะนะ คิดถึงเบะไหมล่ะ คิดถึงน้องไหม คิดถึงน้องอะไรบ้าง
น้องได้ยินน้องเล่นกับ น้องร้องเพลง
น้องพระพิง โอ้น้องพระพิงจะเห็นแล้วนะ น้องพระพิงมองเห็นแล้วนะ อีกน้องเขาก็ พูดหยอกกับแอดมินเหรอเดี๋ยวเขาก็พี่แอดมินพี่แอดมินน่ะ <laughs> ให้หนูไปเล่นด้วยหน่อยล่ะ ขอเล่นด้วยคนนะล่ะ น้องพระพิงเล็กสุด เนาะพี่มินโตสุด แล้วทีนี้ก็มี พี่ละลิน คนที่สอง
น้อง น้องอลินโตแล้ว
ตัวกี่ขวบแล้วน้องลลินอ่ะ
น้องอลิน น้องอลิน น้องอลิน
11 เดือน
11 เดือน
<laughs> น้องพ่อเพียงละกี่เดือน
เดือน
2 เดือน
2 เดือน
<laughs> เอ้าพี่มินละกี่เดือน
10 เดือน
10 เดือนโอ้เอ้า เกิดพร้อมลลินเหรอ10 เดือน
ใช่
เอ้ย โอเค บ้านใครนะ
บ้านบิดา
โอ้จำได้ด้วยเอาทำไมรู้ว่าเป็นบ้านป้าดา
ก็บิดากันตอนอยู่เต็มประดงไง
อ๋อแล้วเวลามาจอดลงตรงนี้เหรอ โอ้เก่งมากจำได้ด้วย ว่าดอกคูณเหลืองงามแต่มิ้นบัว ดอกคูณเหลืองงามไม่ใช่เป็นเฮาแล้วบ่น่ะ
หนูไม่อยากใส่กิฟต์
ไหน ไม่ใช่เป็นเฮาแล้วบ่นี่เดี๋ยวเลิกกลับไปก็เอาออก ตอนนี้มันอันนี้นี่มันติดนี่ไง นี่เขาเล่นสุกันแล้วเล่นสุกันแล้ว เอาเราดู
ตรงนี้ไม่มี
ไม่มีฝั่งนี้อ่ะ
สวนผักไม่มี
เฮ้ยมาดู เนี่ยเขาไปเล่นสงกรานต์กันแล้ว เอ้าไม่มีใครสาดเลย เขาเมื่อยกันแล้ว เขาสาดไม่ทันแล้วหรอก โอเค ตรงนี้ ดู ไหนมีไหมข้างหน้ามีไหม
ตรงนี้ไม่มี
ไม่เอานู่นนู่นคนเขาเล่นในรถกันนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น <laughs> เปียกเลย เขาทำอะไรกันมิน
ไม่รู้ แล้วก็
ทำไมเราไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาล่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไง
เดี๋ยวเรามาตอนเย็นกัน เอามีการโบกด้วย
มา
โบกด้วย
เปิดกระจกให้พูดหน่อยเร็วเปิดกระจกให้พูดหน่อยเร็ว
ไม่
ให้พูดหน่อยเร็ว
ไม่เอา
ใครเอ่ย
เนี่ยพี่บอยตรงนี้นู่น <laughs>